ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนราธิวาสยังเหลืออีก2อำเภอนะครับที่ยังมีน้ำท่วมอยู่ก็คือที่อำเภอตากใบและสุไหงโกลกครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือหลายพื้นที่ตอนนี้ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปานะครับชาวบ้านต้องอาศัยการพึ่งพิงตัวเองเป็นหลักครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกคุณอัฟนันรายงานจากที่นั่นนะครับและตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ด้วยนะครับ
คุณเจษฎาคุณวันวิสาครับที่นี่คือจุดที่ยังคงได้รับผลกระทบนะครับก็คือในเขตเทศบาลเมืองโกลกนะครับริมแม่น้ำโกลกขณะนี้น้ำท่วมยังคงกินพื้นที่เป็นวงกว้างอยู่นะครับและน้ำจากบริเวณนี้จะไหลไปที่อ่าวไทยนะครับโดยจะระบายไปที่บริเวณอำเภอตากใบดังนั้นพื้นที่ท้ายน้ำของอำเภอตากใบเวลานี้ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสูงอยู่นะครับทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งนะครับยังคงต้องอพยพขึ้นไปพักพิงอยู่ที่ ศูนย์พักพิงที่ทางการได้เตรียมไว้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีประชาชนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบยังคงพักอาศัยอยู่บริเวณริมถนนตากใบสุไหงโกลกเข้าสู่วันที่ 6 แล้วนะครับวันนี้ฝนตกตลอดทั้งวันก็ยิ่งเพิ่มความยากลำบากให้พวกเขามากยิ่งขึ้นครับ ใช้ผ้าใบไม่กี่ผืนครับทำเป็นหลังคาแต่แทบจะไม่ได้ช่วยกันฝนเลยนะครับทำให้ทรัพย์สินไม่กี่ชิ้นที่ชาวบ้านพอจะเก็บขึ้นมาจากบ้านเปียกปอนไปด้วย ฝนตกในเช้าวันนี้ยิ่งตอกย้ำความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ตำบลโคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสซึ่งวันนี้เข้าสู่วันที่ 6 ของเหตุการณ์น้ำท่วมที่อำเภอตากใบแต่ผู้ประสบภัยอีกหลายครัวเรือนยังไม่สามารถกลับบ้านได้
Dua beranak.
Telah buat lah rumah muka tak ada.
Ya kita kena orang lain tu kita masuk lah. Lepas ni kadang mau boleh kelik mau gelegar dah. Kita tak boleh kelik lagi.
Kayu dia klik.
Dia mau makan air kita tak tinggi ke dah. Boleh dah. Kita ni kita tembak lagi. <laughs> Ngelah orang lah. Nah, boleh kelik ngelah orang.
Lah orang dia klik bau.
ครอบครัวนี้กำลังจะกลับไปยังจุดพักพิงบนถนนคืนนี้พวกเขาต้องนอนที่นั่นอีกหนึ่งคืนครับเพราะว่าแม้จะกลับบ้านได้แต่ว่าระดับน้ำในบ้านยังสูงกว่า1 เมตรแทบจะไม่สามารถอาศัยได้ครับ
Bayar lagi lah.
เช่นเดียวกับหญิงคนนี้ครับเปิดบ้านพาทีมข่าวเข้าไปดูความเสียหายภายในบ้านเธอบอกว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าไม่รู้จะเริ่มจุดไหน
Ni aku tak payah lagi.
และในบ้านยังมีน้ำท่วมขังทรัพย์สินทั้งหมดเสียหายทั้งตู้เสื้อผ้าห้องนอนและก็ห้องครัวครับรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดทำให้คืนนี้เธอต้องกลับไปนอนที่ศูนย์พักพิงอีกคืนครับ เพราะระดับน้ำท่วมสูงทำให้มิเตอร์ไฟฟ้าเสียหายจึงทำให้การไฟฟ้าไม่สามารถจ่ายกระแสไฟได้ในเวลานี้และนี่คือคืนที่ 5 ที่พื้นที่ตำบลโคสิตในซอยโคกไซไม่มีไฟฟ้าใช้
Tak ada api.
Dalam hari naik lagi dua. Ha, kita kali. Nah, baru masuk ramai masuk hari ni, baru masuk cuci rumah duduk ni.
เฉพาะพื้นที่ตำบลโคสิตมีจุดพักพิงมากกว่า 10 จุดรวมถึงศูนย์พักพิงบนถนนเส้นตากใบสุไหงโกลกนอกจากนี้นอกจากจะใช้ผ้าใบคลุมเพื่อหลบฝนกันแดดหรือใช้ศาลารอรถริมถนน เป็นที่พักพิงชั่วคราวแล้วนะครับทั้งหมดล้วนเป็นการพึ่งพาตนเองของชาวบ้านพวกเขาบอกว่าหากต้องทำธุระส่วนตัวต้องใช้วิธีตามธรรมชาติครับซึ่งเป็นเรื่องยากสำหรับผู้หญิงแต่ชาวบ้านย้ำว่าอบต.ในพื้นที่ดูแลด้านอาหารการกินอย่างดีครับ นักพัฒนาชุมชนของอบต.โคสิตยอมรับครับว่าเป็นเรื่องยากที่จะดูแลได้อย่างทั่วถึงในสถานการณ์ที่ทุกคนได้รับผลกระทบและศักยภาพความพร้อมด้านอุปกรณ์ระดับท้องถิ่นไม่สามารถหาได้ครบทั้งหมดต้องอาศัยหน่วยงานระดับอำเภอหรือจังหวัดเนื่องจากผู้ได้รับผลกระทบมีจำนวนมากและกินพื้นที่เป็นวงกว้างครับ
ห้องน้ำเนี่ย ก็เป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันที่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงในการขับถ่ายอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้อง ส่วนนี้ก็ชาวบ้านต้องหาวิธีณเวลานั้นนะครับเราก็อาจ จะเข้าใน อาจจะหาอุปกรณ์อะไรต่างๆเข้ามาเสริมไม่ได้ทันท่วงทีนะครับตรงนั้นเขาก็มีความยากลำบากในส่วนนั้นเหมือนกัน
ส่วนโรงเรียนโคกมือบาครับซึ่งเป็นจุดพักพิงมีผู้ได้รับผลกระทบมากกว่า 200 คนส่วนใหญ่ยังอาศัยอยู่ที่นี่นะครับผู้ใหญ่บ้านซึ่งทำหน้าที่ดูแลจุดนี้เธอและก็ประชาชนที่นี่ร้องไห้ครับเพราะเข้าใจถึงความเหน็ดเหนื่อยในการดูแลผู้ได้รับผลกระทบ เธอบอกว่ามีหลายสิ่งที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบเพราะว่าเป็นภัยพิบัติที่คนทำงานระดับชุมชนอย่างเธอจะรับไหวได้แต่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่เพื่อให้ชาวบ้านพอใจครับ ผลกระทบจากการที่ไม่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้เป็นคืนที่ 4 หรือว่าคืนที่ 5 ในเวลานี้นะครับก็ส่งผลให้สัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่โดยเฉพาะตำบลโคสิตเริ่มมีปัญหาและการสื่อสารขณะนี้เริ่มมีอุปสรรคมากขึ้นครับคุณเจษฎาคุณวันวิสาครับ
ขอบคุณคุณอัฟนันครับ